สวัสดีครับทุกท่านครับ บุญรักษ์คลองมิ่งนะครับ ไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์ม อืมวันนี้มีแดดครับท่าน นะมีแดดแล้วตั๊กแตนสดชื่นเลยดูนะครับ ดูนะครับ ตายไปก็เยอะพี่น้องครับ ตายเยอะมากเลยตอนนี้อ่าผมจะลองเปิดดูนะ ตอนนี้อาหารก็ให้เป็นกับเมื่อวานนี้แหละวันนี้ยังไม่ได้ให้อีกเลยนี่ ปล่อยเขากินตามอัธยาศัยไปก่อน เนี่ยตอนนี้มามามุงกันอยู่ที่แดดแล้วครับ มุงกันอยู่ที่แดดแล้วเห็นไหมครับ ถ้าท่านจะเลี้ยงท่านต้องมีแดดนะครับถึงจะ work ถึงจะดีเห็นไหมมามุงกันเต็มเลยด้านบนอะนะ ถ้าไม่มีแดดนี้มันจะซึมเศร้าผมดูแล้วนะ และที่สำคัญอย่างที่นำเรียนอะตั๊กแตนผมไม่ไข่เลย ต้องจับไปทอดให้หมดซะละมั้งนี่ เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้จับกันสามสองตัวสามตัว แต่ไม่ไข่ นะ ไอเนินที่ไข่ก็อยู่โน้นไปค้นหาก็ไม่มีไข่ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องตั๊กแตน วินิจฉัยหน่อยหรือว่าเลี้ยงด้วยใบกล้วยมันไม่ไข่ เนาะ นะครับนะ ตอนนี้ก็ เลี้ยงแบบเพลินๆไปก่อนนะครับ เลี้ยงเพลินๆไปก่อนศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้านะครับ นะแต่ไส้เดือนคืองานหลักนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามการเลี้ยงตั๊กแตนการเลี้ยงไส้เดือนนะครับ บุญรักของมิ่งนะครับ อ้าวท่านใดที่ มีประสบการณ์ตอนนี้ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับไม่ว่าจะตาย ตายจริงๆยอมรับว่าตายจริงๆนะตายจริงๆอ่าตอนนี้ก็คงจะมันมีใบกล้วยอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็มีเนี่ยเดี๋ยวจะเอาลง เดี๋ยวสักพักหนึ่งพักก่อนพักก่อน ตอนนี้ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเป็นเรื่องเวลาเล่นแต่ไลน์โทรแต่โทรศัพท์ นะเพราะว่า เซ็งกับหวย <laughs> ก็ไม่ใช่นักเล่นนะครับแต่ก็ซื้อบ้าง สามสองหนึ่งแม่งเจ็บใจเจ็บใจหนึ่งสองไม่ซื้อ <laughs> ซื้อลอตเตอรี่สามสองหนึ่ง เป็นบะเลิงกึกกึกเลย การมันที่บ่ได้มันก็บ่ได้คือเก่านะครับเนาะไอ้จังซี่ยังได้ดีแม่นี่ลีแม่นี่ลีเอาขอบคุณทุกท่านนะครับนะขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ